ที่มีเกียรติ หมอธนาวดี มาน้องชุนชุนก็มาด้วยยินดีต้อนรับน้องชุนชุน จำกัด
ครับ1 2 3 1 2 3
การของเรานะครับท่านพันตำรวจเอก
ครับมองกล้องนะครับ1 2 3
ครับขอบคุณครับ
ไลฟ์ครับ1 2 3ครับยิ้มหน่อยครับ1 2
หลวงปู่อยู่ในห้องนะครับหลวงปู่
2 3 2 3
ไว้มากมายกับเธอ ที่มองพันปี ปวดร้าวต้องขอเพียงสู้ ฉันยังยืนอยู่เธอร้องฉันมองพันปี ร้องเพลงนี้แล้วนึกถึงพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่
ก็เป็นศิลปินแบบว่าฟรีแลนซ์
ไม่มือ ยังคงอยู่ตรงนั้นคำที่เธอหมดความหมายคงไม่มีอะไร
เป็น ตัวแทนที่บ้านครับ ในนามของ ปิติพัฒน์สเตชั่นครับปตท.พึ่งแดดก็ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ สละเวลามาร่วมแสดงความยินดีกับ ปั๊มใหม่ของที่บ้านปตท.พึ่งแดดครับก็ ในภาพรวมใหญ่ก็อยากจะเป็นปั๊มที่ ดีที่สุดและอยู่เคียงข้างมุกดาหารตลอดไปครับ ถ้า ใน วงแคบในครอบครัวก็อยากจะแค่ ให้คุณพ่อคุณแม่มีรอยยิ้มและดีใจ ก็ภูมิใจแล้วครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มา แล้วก็ งานวันนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยครับเนาะ ถ้าไม่มีทีมงานที่แข็งแรงครับตั้งแต่ เจ๊พี่ต้า แฟนผม แล้วก็ทุกท่านครับ ผู้รับเหมาใหญ่ ครับทีมพี่ก่อสร้าง ครับคุณพ่อแฟน คุณแม่แฟนครับ ครับ พี่ๆตำรวจทุกท่านครับ พี่ตั้มครับก็ขอขอบคุณอาจจะกล่าวไม่หมดครับเพื่อนๆ YEC ทุกหน่วยเรา
ทุกภาคส่วนครับทุกภาคส่วนครับ
ก็โอเคใช่ครับก็ขอขอบพระคุณ ด้วยครับยินดีอย่างมากเลยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ภูมิครับ3 ชั่วโมง
ในนามของเจ้าภาพนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่สละเวลา มาร่วมงานของเรา
ได้มาเจอกันอีกและบริบทของคำว่าเป็น พี่เพื่อนน้องคือมนุษย์เรานะฮะแต่ว่าในความรู้สึกที่ ห่วงชีวิตหนึ่งก็คือณวันนี้คือวันดีคือวันที่4 พฤษภาก็ พวกเราก็มาแสดงความยินดีเป็นวันฉัตรมงคลนะครับแม้อากาศจะร้อนแต่พวกท่านก็มีน้ำใจอย่างสูงยิ่งในการที่มาแสดงความยินดี ตัวผมเองก็เป็น คู่ชีวิตของ ครอบครัว คู่ชีวิตของ คุณนายผมก็แล้วก็ครอบครัวบำรุงแล้วก็ ปิติพัฒน์นะครับสิ่งหนึ่งที่สปีชีส์คล้ายกันก็คือความกตัญญูกตเวทีนะครับคือว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนำพาสิ่งดีๆมาให้เราเจอกัน นะครับ น้องบูมก็ดูแลพ่อคุณพ่อธนิตปิติพัฒน์ท่านก็อายุเยอะละอยู่ข้างในนะครับ ส่วนคุณแม่ท่านก็อยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะครับท่านก็มองดูลงมาข้างล่าง <coughs> ส่วนผมเองก็เป็นเขยแต่ว่า พร้อมช่วยทุกหน้าที่ถ้าพูดจริงก็คือเป็นลูกจ้างช่วยชีวิตครับก็ ขอบคุณจริงๆพี่เพื่อนน้องที่มาช่วยดูแลทุกมิติไม่ว่าจะเป็นกล่าวไม่หมดนะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านทีมงานเพื่อนจากสวรรณเขต บึงกาฬสกลนครกรุงเทพนะครับเป็นเพราะเรามีกัลยาณมิตรมีบุญสัมพันธ์ที่ผูกพันกันด้วยใจครับนี่ขนาดร้อนๆบางคนก็อยากนั่งต่อก็ไปเรื่อยๆครับ พูดถึงมิติโต๊ะจีนก่อนโต๊ะจีนก็ นั่งได้ยาวนะครับพี่หวาดก็คงบอกจะเก็บตอนพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับก็นั่งไปเรื่อยๆถ้า ก็ผมก็จะอยู่เป็นแขกไปเรื่อยๆก็ จะกล่าวขอบคุณก็เริ่มจากขอบคุณ ในความเมตตาของคุณพ่อตานะครับพ่อธนิต ปิติพัฒน์และคุณแม่สุวิมลปิติพัฒน์ ขอบคุณน้องบูมนะครับ น้องบูมแล้วก็ขอบคุณภรรยาและครอบครัวที่ให้กำลังใจเข้มแข็งเสมอมาครับก็อย่างที่แฟนผมบอกเลยครับว่าจะเติมเต็มทุกความสุขนะครับวันนี้ทุกท่านก็มาร่วมเติมเต็มความสุขให้กับพวกเราแล้วเห็นน้องบูมมีรอยยิ้มเห็นแฟนผมมีรอยยิ้มผมก็มีความสุขนะแม้จะเหนื่อยแต่ว่าไม่เหนื่อยมากเห็นพวกทีมงานโดยเฉพาะอย่างที่บอกผูกพันบุญสัมพันธ์ก็ น้องเก๋โนรีนี่วงดนตรีมาเต็มวงมาด้วยใจไม่ได้คิดตังค์เลยนะครับตบมือให้หน่อยครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
แต่ผมก็จะมีค่าน้ำมันกลับไปให้อยู่แล้วฮะ
หนุ่ยครับหนุ่ยครับ
พี่หนุ่ยทีซีโฟนก็ เด็กแมนยูแม้ไม่ปีนี้ไม่ได้แชมป์แต่ก็มาเล่นให้ฟรีนะฮะมาด้วยใจ
เออ
แล้วก็มีทีมงาน จากสภ.บึงแดดก็มาคอยดูแลเรื่องการจราจรดูแลตั้งนานแล้วหลายๆท่านอาจจะไม่กล่าวถึงนะครับพี่สมจิตก็มาจากสกลนะครับพร้อมทีมงานแล้วก็ หลายคนที่มาแล้วน้องทีมงานที่ผูกพันก็อยากจะให้เก็บความสุขนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ครับดูแลกันพวกเราก็ปั๊มเนี่ยก็จะเป็นจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปรุ่นแฟนผมแล้วต่อไปก็คงเป็นรุ่นลูกสาวผมลูกคนโตอ่ะก็เก่งแล้วก็อยากให้กล่าวอะไรหน่อยลูกอ่ะ
ก็ขอบคุณแขกที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หลานกูบูมครับคือพูดยาวมาก ทุกคนนั่งฟังกันจนเหนื่อยเลย
ชื่อยิ้มยิ้มค่ะ อยู่ม.3ค่ะ อยู่โรงเรียนราชินีค่ะที่กรุงเทพ แนะนำตัวนะคะ ชื่อ มนัญญาบำรุงค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนมุกดาหารค่ะ ขึ้นม.1 ห้องไอ
ก็ฝากฝังด้วยครับพักผ่อนนะครับพักนี้นะครับเบอร์1 2 3 4ครับผม
อ่ะก็มีอะไรครับฟังเสียงดนตรีกับกล่อมจากทีมงานเกียรติบุรีครับขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจครับ